ใช้ใช้พลังคิด ใช้ใช้พลังคิด
ภัยน้ำท่วมครั้งนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนไทยเกือบทั่วประเทศเลยนะครับ
ใช่แล้วจ้ะ ปริมาตรน้ำของเขื่อนในหลายจังหวัดก็เต็มจนรับน้ำอีกไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
ต้นคิดได้ยินว่าปริมาตรน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไรเหรอครับ
จากตารางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สามารถจุน้ำได้ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะนี้มีปริมาตรน้ำในเขื่อน หนึ่งพันหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งคิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมด หรือกล่าวได้ว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาตรน้ำในเขื่อนเกินความจุของเขื่อนเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมด
ทำไมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ถึงมีปริมาตรน้ำในเขื่อนเกินความจุของเขื่อนได้ส่งความคิดเห็นกันเข้ามาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี